ครั้งหนึ่งในชีวิต แก้มบุ๋มปรียาดา เผยความในใจนาทีสำคัญของชีวิต หลังโดนคุกเข่าขอแต่งงาน ครั้งหนึ่งในชีวิต แก้มบุ๋มปรียาดา เผยความในใจนาทีสำคัญของชีวิต หลังโดนคุกเข่าขอแต่งงาน อีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงที่ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวสำหรับสาวแก้มบุ๋มปรียาดา ที่ถูกแฟนหนุ่มพีทกันตพรเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน โดยงานนี้หนุ่มพีทจัดเต็มสุดๆ เพื่อว่าที่เจ้าสาวคนสวย ทั้งจุดพลุและสวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่ตีตราจอง ท่ามกลางกลุ่มเพื่อน และครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวได้มาโพสต์ภาพบอกความในใจถึงนาทีสำคัญของชีวิต พร้อมเขียนข้อความว่า ดิฉันโดนขอแต่งงานแล้วค่ะ จดจำครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูมากมายขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมยินดี กว่าจะมีภาพที่ทุกคนเห็นบอกเลย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก บางทีก็กลัวหนูสงสัยเกิน เอ็นดูพี่พีทร้องไห้เลย ไม่เป็นไรนะ หนูจะอยู่โอพี่พีทตลอดไป 01/07/2023 #แก้มพีท งานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนๆที่ติดตาม ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย อาทิ รักตลอดไป ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยมากๆนะคะ ทั้งแก้มบุ๋มทั้งพีทเลย ดีใจมากๆ Congratulations ค่ะ ดีใจที่บุ๋มได้เจอคนดีมาอยู่ดูแลกันนะ เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ จะตามยินดีกับทุกช่วงชีวิตไปเลย น่ารัก ดีใจมาก ยินดีด้วยครับพี่